เรื่องราวของเรือดำน้ำเริ่มต้นขึ้นจากความพยายามของนักประดิษฐ์ในอดีต ที่ต้องการสร้างยานพาหนะที่สามารถเดินทางใต้น้ำได้ ซึ่งแนวคิดนี้มีมานานหลายศตวรรษแล้ว จุดเริ่มต้นของเรือดำน้ำ เรือดำน้ำลำแรกที่ได้รับการบันทึกอย่างน่าเชื่อถือ สร้างขึ้นในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ โดยคอร์นีเลียส ดรับเบล นักประดิษฐ์ชาวดัช เพื่อใช้ในราชการของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งแห่งอังกฤษ เรือลำนี้สร้างขึ้นจากโครงไม้ และหุ้มด้วยหนังที่ทาน้ำมันกันน้ำ และสามารถดำน้ำได้ลึกประมาณ สิบห้า ฟุตในแม่น้ำเทมส์ได้นานหลายชั่วโมง โดยใช้พายในการขับเคลื่อน ถึงแม้เรือของแดร็บเบลจะเป็นจุดเริ่มต้น แต่เรือดำน้ำลำแรกที่ถูกนำมาใช้ในภารกิจทางทหารจริง ๆ คือ เรือเทอร์เทิลในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ช่วงสงครามประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา เรือเทอร์เทิลออกแบบโดยเดวิดบุชเนล นักประดิษฐ์สหรัฐ มีรูปทรงคล้ายผุนลูกโอ๊กที่ขับเคลื่อนด้วยมือ และสามารถบรรทุกคนได้เพียงคนเดียว มีจุดประสงค์เพื่อเข้าไปติดระเบิดที่ใต้ท้องเรือรบของอังกฤษ แต่ภารกิจไม่สำเร็จ เพราะไม่สามารถเจาะเข้าไปในลำเรือได้ การพัฒนาสู่ยุคปัจจุบัน ช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐ คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มีการนำเรือดำน้ำมาใช้งานจริงอีกครั้ง โดยเรือดำน้ำ ซี เอส เอส เอช แอล Hunley ของฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกา เป็นเรือดำน้ำลำแรกที่สามารถจมเรือข้าศึกได้สำเร็จ แม้ว่าสุดท้ายเรือจะจมลงไปพร้อมกับลูกเรือทั้งหมดก็ตาม ช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ การพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซลและมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้เรือดำน้ำมีความสามารถมากขึ้น สามารถเดินทางใต้น้ำได้นานขึ้น และมีพิสัยไกลขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรือดำน้ำกลายเป็นอาวุธที่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง และครั้งที่ สอง ยุคสงครามเย็น การถือกำเนิดของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ได้ปฏิวัติวงการเรือดำน้ำอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่จำเป็นต้องขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อเติมเชื้อเพลิงหรืออากาศทำให้สามารถดำน้ำอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลานานหลายเดือน ทุกวันนี้เรือดำน้ำไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่การใช้งานทางทหารเท่านั้น แต่ยังถูกพัฒนาเพื่อใช้ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ใต้มหาสมุทร การสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ และแม้กระทั่งการท่องเที่ยวใต้น้ำอีกด้วย